สวัสดีพี่น้อง PI ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูบล็อกเชนของ PI เราก็กดเข้ามาเลยนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นเขียนชื่อว่าบล็อกเชนของ PI นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกรรม เรื่องราวต่างๆที่อยู่ใน PI Blockchain มีมากมายเลยทีเดียวนะครับ เราค่อยๆกดและแตะ นะครับ เลื่อนหา ข้อมูลต่างๆนะครับ เพื่อที่จะไปดูเนื้อหาสาระ ที่เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรา นะครับ บางทีสมาชิกเนี่ย ยัง ที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่ได้ศึกษาเท่าที่ควรเนาะ บางทีอาจจะตามไม่ทันก็ได้นะครับ ก็เลย วันนี้ ก็ถือโอกาสนะครับหยิบข้อมูล ต่างๆที่เป็นสาระ เอามาฝาก พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยเนี่ยนะครับ เรื่องของควันตั้ม นะครับ ที่เรา พอจะทราบอยู่แล้วนะครับ ควันตั้มคืออะไรนะครับ ควันตั้มก็คือเป็นระบบ เรื่องของ การใช้เทคโนโลยี อันทันสมัยนะครับ ซึ่งมีความเร็วและก็มีความละเอียดอ่อน มากกว่าสิ่งที่ผ่านมานะครับ นี่คือระบบควอนตัมนะครับที่ถูกบรรจุไว้ ใน PI Blockchain เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว ในเนื้อหา PI Blockchain เนี่ยนะครับก็จะมีเป็นโหมด เห็นไหมครับ อย่างที่พี่น้องเห็นในขณะนี้ นะครับ เป็นโหมดต่างๆที่บรรจุไว้เป็นสีๆนี่แหละครับ ถามว่า โหมดที่บรรจุไว้ใน PI Blockchain เนี่ย เราสามารถที่จะแตะแล้วก็กดเข้าไปดูได้ไหม มีสมาชิกหลายท่านได้สอบถามมา และทีนี้บางคนก็บอกว่า ไม่รู้จะเข้าไป อย่างไรและแตะไปอย่างไรกดไปถึงตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะมากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเองนะครับก็ได้ทำ เป็น YouTube นะครับ เป็นวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะบอกแนวทางในการที่จะไป ศึกษาค้นคว้าข้อมูล ที่อยู่ใน PI Blockchain นะครับ เห็นไหม อันนี้จะเป็น World Bank นะครับ World Bank เนี่ยถามว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ใน PI Blockchain นี่แหละครับ อันนี้คือ แตะเข้ามาแล้วก็จะ มีเนื้อหา ต่างๆอยู่ใน PI Blockchain นะครับ เราสามารถที่จะแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับ เห็นไหมครับ จะมี ข้อมูลมากมาย G20 อย่างเงี้ยนะครับ ประเทศกลุ่ม G20 ก็ ได้เข้ามาเป็นพันธมิตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น UN เนาะสหประชาชาตินะครับ ข้อมูล ในเชิงลึกนะครับ เราสามารถที่จะแตะเข้าไปดูแล้วก็ ค่อยๆสไลด์นะครับ แล้วก็แปลค่อยอ่านไปนะครับ สำหรับท่านที่ มีเวลามากๆเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับข้อมูลที่มากกว่า นะครับ อันนี้ก็คือ UN เห็นไหมครับ ชัดเจนมากที่สุดเลย นะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวโยง เรื่องราวเกี่ยวกับสหประชาชาติ แล้วก็สหประชาชาติก็ได้มาเป็นพันธมิตร แล้วก็ข้อมูลก็อยู่ใน PI Blockchain เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับ สหประชาชาติ แล้วก็ยังมี หลายภาษาด้วยนะครับ เรากดเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับ ISO ด้วยเนาะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี เหรียญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum นะครับ ได้เข้ามาเชื่อมโยงหมดแล้วนะครับ ก็ฝาก พี่น้องทุกท่านนะครับ ติดตามข่าวสารแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด สาระดีๆ จากกระผมบรรจงวงศ์ณรงค์นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลย นี่คือควันตั้ม PI Nexus